ป้าก็ให้เด็กน้อยไปขาย
สวัสดีจ้า มาจ้ามามื้อนี้ก็มา ลองฮวก เทิงฮวกอันอ่อนสอยเทิงฮวกหางดำเทิงฮวกกบจ้ะ แต่ว่าตอนนี้ลองฮวกกบก่อนจ้า ลองฮวกกบแล้วแล้วแล้วก็ค่อยสิไปอีกฮวกหนึ่ง อยู่ห้วยเทิงอันตีนโคกนี่เด้อพี่น้อง ทั้งดงพังน้ำจ้ะ อยู่บันดูจ้า บ่ทันได้ยกเบิ่งจักสิมีบ่มีจ้ะ แต่ว่าเจ้าของนาเพิ่นบอกว่ามีว่าซั่นห้วยนี่ เพิ่นบอกให้มาลอง บ่ทันได้ลองจักเทื่อแต่ว่าปีกายนี่เรามาลองหลายจ้ะฮวกกบมีแต่งามๆปีกายนี่เนาะแต่ว่าปีนี้สิคือปีกายนี่บ่ เรามายกเบิ่งก่อนจ้ะเพราะว่า หามันบ่มีให้ได้เซา โอ้มีอยู่จ้ะฮวกกบแต่ว่าบ่แม่นตัวใหญ่ปานใดจ้ะก็พอใช้ได้อยู่ดอก พอได้ไปตื่มกันเนาะลองหม้องนั้นแด่หม้องนี้แด่พอได้ตื่มกันจ้ะ ลองไปสุดพู้นแล้วก็สิ ลองกลับมา สิวังสามบาทนี่ติ น้ำเย็นเย็นพี่น้องมันเป็นโขดหิน ถ้ามันร้อนๆหน้าร้อนนี่ คือสิลง อาบคือสิเย็นดีว่ะ อันนี้หน้าฝนฝนตกก็สิอยากเย็นได้จักหน่อย ถ้ามันฝนตกแห้งนี่มันหนาวซ้ำนะ สิได้พอหมกบ่บุพี่น้องเอ้ย คันบ่ได้หลายก็สิได้ไปเอาฮวกอันหางดำตื้มจ้ะ มื้อนี้ว่าสิเอาแต่ฮวกกบว่าซั่นว่า เทิงอีกผู้คู่กันหั่นผู้มาลองคู่กันหั่นสิไปธุระพร้อม เข้าอุดร เอิ้นว่าไปมาไปลองฮวกซะก่อนซั่นหามาไว้กินแลงก่อน หาได้ฮวกกบมาป่น ป่นกับส้มผักฮวกผู้เฒ่าเพิ่นสิป่นเนาะพี่น้องเนาะฮวกอันฮวกกบนี่ ใส่ล้างดีๆทำความสะอาดดีๆแล้วก็ต้มน้ำปลาแดก เอาใส่กับอันน้ำปลาแดกน่ะต้มแล้วเพิ่นก็มาตำคือเราตำป่นกบป่นปลาธรรมดาเราเนี่ยจ้ะ แต่ว่ามันสิแซ่บกว่ามันหอม ใส่ผักหอมหว่านใส่กระถางอยู่หน้าบ้านแล้วก็ลกมาเด็ดใส่หอมๆ ส้มผัก ส้มผักก็คั้นเอาพี่น้อง ค่อยแซ่บ สมัยนี้ผู้เฒ่าอยู่เลาะหน้าบ้านผู้เฒ่าเพิ่นหว่านผักใส่กระถางเลยปลูกหอมใส่กระถางสุดแถวบ้านจ้ะ ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดดีดี ห่าลางเทื่อเราไปซื้อหอมซื้อหยังบ่ได้ก็ได้มาลกเอาของผู้เฒ่าซุมเพิ่นปลูกไว้นั่นแหละ เพิ่นปลูกไว้หน้าบ้านอยู่กระถาง มีหอมบัวแด่หอมหอมป้อมสะระแหน่ กุนช่าย ผักอีตูบ่อึดเด้อพี่น้องซุมื้อนี้อยู่นำฮั้วเต็มใส่กระถางไว้ เอาคุณเฮาสิอูฮวกสิอ๋อฮวกหมกหรือหมกฮวกเอิ้นบ่คือกันเนาะจ้ะเนาะอูฮวก อ๋อฮวกหมกฮวก ก็คือเฮ็ดคือกันล่ะจ้ะ แต่ว่าหมกหมกใส่ใบตองนี่เพิ่นสิหมกแล้วปิ้งผู้ลางคนก็สิหมกแล้วตั้งเตา แต่ผู้ลางคนสิหมกเป็นแปะๆคือเฮาหมกปลาซิวเพิ่น เขาเจ้าไปขายตามท้องตลาดให้แปะๆล่ะ ใส่ไม้ ย่าง ข้างไฟ หอมดีอันนั้นจ้ะ มื้อนี้มันสิได้หมกคือสิได้ป่นก็ยังบ่รู้กัน แต่ว่าได้กบน้อยตัวนึงเลยพี่น้อง ยกขึ้นบาทนี้ได้กบนะ กบน้อยตัวนึงจ้ะ เดี๋ยวลองกลับมาสิได้คู่กันบ่มันมีคู่บ่ ได้คู่ดีเด้อได้สองตัวก็สิได้ผู้ละตัวเด้อเนาะพี่น้องเนาะไปป่นจ้ะ ลองกลับมาแล้วจ้าบัดนี้ กลับมาลองนี่ก็สิขึ้นเลยจ้ะบัดนี้สิไปซ่องมืออีน้องนึงมันสิมีบ่ ถ้าบ่มีเฮาก็สิไปอันมันบ่ได้หลายเฮาก็สิไปลองเอาอันฮวกอันหางดำมาหมกฮวกกบนี่เฮาก็สิเอาไว้ท่าป่นจ้ะ
โดดดองหน่อย
กินของพื้นบ้าน กินแซ่บ กินบ่ได้คิดได้เคืองนะพี่น้อง บ่แม่นบ่แม่นได้เลี้ยงไว้เด้อจ้ะ เพิ่นคือเป็นคลองเป็นห้วย น้ำมันมีใหม่มาใหม่มันก็มีฮวกมีกบมีเขียดมาไข่ใส่จั่งซี้นะ เลาะไร่เลาะนาเฮาแต่ว่านำไร่นาไปไปบ่ได้ดอกจ้ะหว่านข้าวหมดซุมื้อนี้ หากินนำไร่นาบ่ได้ ลองได้แต่นำมันขุดห้วยขุดร่องขุดสาไว้จั่งซี้ล่ะ ได้บ่เอาเอาแม่นกบเด้อพี่น้องอ้าพากันบ่เห็นจ้ะ กบกบจ้ะกบใหญ่ตัวใหญ่ใหญ่จ้ะตัวนี้ โอ้โธ่นี่คนละตัวเลย นี่ โดดโดดโดดดงท่านบ่ล่ะ เอาดีๆ โอ้ย ตกใจเหมือนที่แรกมันบ่เห็นนะพี่น้องเมาแต่เอาหือออกว่ามันบ่มี มีทั้งฮวกทั้งกบบาดนี้ ไอ้ทั้งแม่ทั้งลูกเลย เขาไข่ออกแล้วล่ะค่ะบ่สงสัยลงมาอั่น อยู่ข้างหนองตื้นเฮาแล้วสิโตนลงเบิ่งทรง ได้สิได้หมกอยู่ดอกจ้ะฮวกก็ได้ บ่หมกก็ป่นเนาะ กบได้แล้วได้ป่นแล้วจ้า
ได้หน่อยนึงจ้ะ
สิพากันขึ้นแล้วค่ะบัดนี้ ขึ้นแล้วสิไปเบิ่งหนองใหม่จ้ะสิไปลองเอาหัวหางดำเนาะ ส่วนหมู่เพิ่นหมู่เพิ่นสิมานำก้นว่าซั่นพี่น้องแต่ว่าเฮาเลยมาก่อนมาก่อนแล้วสิโง่ลงไปลองท่าเพิ่นจ้ะ บัดนี้ก็ เฮาสิอวยกลับแล้วจ้ะ ไปเจอกันอยู่หนองอีกหนองหนึ่งจ้ะ มาจ้ะมาต่อเลยจ้ะ หมู่เพิ่นโทรมาสิมานำก้นว่าซั่น ลองถาเพิ่นจ้ะ ไปลองฮวกกบมาแล้วได้หน่อยนึง เลยมาลองฮวกกันหางดำจ้ะ ลองถาเพิ่นแป๊บเพิ่นก็สิมาซั่นเพิ่นว่าเนาะ บ่มีผู้ใดถือตาถือหยังให้เด้พี่น้องกล้องก็เอาตั้งไว้ข้างบนจ้ะ ถ้าเพิ่นมาแล้วเฮาก็สิได้อั่นให้เพิ่นถือตาให้แล้วก็ให้เพิ่นนั่น ลองเฮาค่อยสิได้ถ่ายจ้ะตอนนี้เฮาลองถาเพิ่นก่อนจ้ะเบิ่งบรรยากาศไกลๆกันเด้อพี่น้องเด้อฮวกนี่ถือกอยู่จ้ะฮวกหางดำถือกจ้ะถือกถือกหลายพร้อม แต่ว่ามันเอาลงไปให้เบิ่งบ่เห็นให้บ่เบิ่งบ่ได้เนาะจ้ะโอ้ยเว้าผิดเว้าถูกพี่น้องเอ้ย แดดร้อนอยู่เด้จ้ะนี่บ่แม่นบ่ร้อนร้อนอยู่ แต่ดีอย่างหนึ่งคืออยู่ในน้ำคือว่าล่ะ จะใส่เต็มกระป๋องนี่แล้วค่อยสิไปเอากระตามาเปลี่ยน ที่แรกว่าสิเอาเอาแต่กระป๋องนี้บานเพิ่นสินำก้นมาก็เลยสิเอาอัน เอาให้มันเต็ม ป๋องนี่ละเอาค่อยไปเทียนค่อยปะกระตาจ้ะ ลองถามเพิ่นเนาะ นานมาแล้วพี่น้องลอง สามสี่บาทล่ะ เต็มกระป๋องแล้วพี่น้องเสี่ยวขึ้นไปเทใส่ตาจ้ะบัดนี้
พี่น้องจ้ะ เต็มถังจ้ะ ถังอันนี้เพราะว่าหาสามโลสี่โล
ไปเปลี่ยนเอากระตามาก่อนจ้ะ เทออกจากถังใส่ตาก่อนใส่ถังห้ามมันเน่าเนาะเพื่อสิถาเพิ่นอยู่ ก็สิโดนเติบอยู่ค่อยพากันมา ผู้อยู่ในน้ำก็ฮือผักบุ้งทาเด้อพี่น้องเทใส่ตาและจ้ะ
นะจ๊ะ
ใส่ตาแล้วเรียบร้อย
สามบาทจ้ะ เขาจะลองอีกจักสองบาทก่อนจ้ะ
ฮือผักบุ้งออกแล้วค่ะก็สิลองขึ้นไปหั่นจ้ะ
ไม่พูดได้ถือให้เราพี่น้อง
เทิงเก็บผักบุ้งเทิงฮือเอา
ทำได้
มันออกมันมันหกหลายเนาะลองยากจ้ะ นานมาแท้เนาะ นานมีผู้มาเปลี่ยนเมื่อยแล้วเด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าสะอ่อนฮวก ดึงเฮอะดึงอันนั้นไล่มันลงไปพี่น้องมันตื่นเฮามันก็ลงไปหม่องอันน้ำเลิกจ้ะ มันเข้ามาหม่นอยู่ในป่าในอัน ผักบุ้งแหม มันเข้าลองบ่ได้ในผักบุ้งก็ได้มันหนา บ่อนอยู่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่สะอ่อนหลาย จักหน่อยบ่มีกินแต่พี่น้องมันมีช่วง บ่เกินอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นี่มันก็หมดละ เพราะว่าจักหน่อยปลาใหญ่มาปลาก็สิมากินฮวกนะ น้ำมาเนาะฮวกก็กัดหางซุ่มบ่กัดหางก็เป็นอาหารของปลาก็หมด บ่ได้กินนอกจากเราสิหาไว้ล่ะเอาไปใส่ตู้ไว้ตู้นอกตู้แช่ไว้ แต่ว่าเอาไปเฮ็ดไว้หั้นมีอยู่สองสามถุงอยู่จ้ะ บ่าสามสี่มื้อก็มาลองไปไว้ว่ามันใหญ่ขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าตัวน้อยหลายหลายจ้ะ เราลองอยู่นี่ซุมตัวใหญ่มันสิถูกซุมตัวน้อยมันบ่ถูกเด้พี่น้อง เต็มอยู่อันเหลียวเบิ่งนี่บ่แม่นว่าน้อยๆ เต็มเลยจ้ะ ลองท่าเพิ่นก่อนจ้ะเพิ่นบ่ทันมาเนาะ ลองไปอีกก่อน เซาลองแล้วพี่น้องท่าเพิ่นเก็บผักท่าจ้ะ แล้วจักหน่อยเพิ่นก็มาแล้ว เก็บผักเอาผักเอาผักมาลวกก่อนจ้ะ มาแล้วจ้ะ มาลองกันต่อเลย บาดนี้เราก็สิได้เอาลงไปถ่าย มีผู้มาลองเปลี่ยนละ
ตั้งกล้องไว้
เลี้ยวกล้อง ลงไปไกลๆแล้วสิได้เห็นแล้วจ้ะพี่น้อง มีผู้มาลอง เก็บผักบุ้งเพิ่งพากันห่วงเก็บผักบุ้งเด้ เพิ่งพากันสิลองฮวกเทิงเก็บผักบุ้ง เริ่มลงไปลองแล้วจ้ะ เสียงโทรศัพท์ดัง พี่น้องอยู่บ้านอีกหนึ่งเพิ่นว่ามาลองพี่ว่าซั่นคันบ่ทันได้ลงลองซั่นลองพุ่นอันบ้านหัวบึงฮวกกบว่าซั่นเพิ่นว่า บ่เลยถามว่าอั่น ไปลองไร่นาไร่นาเขาเจ้าก็หว่านข้าวแหม มึงลองสาไผ มันมีอีหลีบ่ซั้นเนาะ เพิ่นบอกว่ามาไปลองซะก่อนว่าซั้นรับโทรศัพท์ น้องอยู่บ้านอื่นโทรมา หมู่นี่ว่าเราสิไปอยู่บ่ซั้นไปบ่ไปเราก็ลองซะก่อนซั้นว่านี่
ยังบ่ได้ถุง เอายายเป้จะโทรมาหยัง
กำลังคุยโทรศัพท์อยู่
จะโทรมาหยัง
ดุงบ่
ฮัลโหล ว่า บ่บ่ทันได้ลอง บ่ ไปลอง พอดีเพิ่นคือได้หลายแท้ตู้ เออเออเออ ไอ้เสียงเอิบโทรมาว่ามาไปลองพี่ว่าซั่น เพราะเขาเจ้าได้หลายซั่นท่านลองเหรอบ่ว่าซั่น เออ
เขาจะบ่จับบ่
จักวางๆได้แล้วแต่เสียงเอิบว่า
โทรมา
นั่นเนาะนั่นน้อมไปทั้งพุ่น นั่นน้อมไปทั้งพุ่น เออ
คือดุงมาหน่อยโทรมา
เออแต่สิมันเล่าโทรมาตัวบุงส่ง
ถามหน่อยไหม
เฮ้ยเล่าโทรมาของเจ้า
เอาแล้วก็โทษนี่เป็นหน่อย
เอ้ยแล้วก็คนเนาะ
จอย มันบ่โทษจักเทีย บ่ยายสิว่าหั่นน่ะ
แล้วก็คนเนาะ
ยายบอกก็บ่โทร
แล้วก็สิลองเบิ่งแล้วมันหายบ่แล้วว่า
บ่มันปลุกให้บ่ เราเอาโทรศัพท์ไปให้โทรบ่
ท่านลองแล้วบอกคันว่าท่านลองมาสะก้อนมาไปพี่ว่าสัตว์
มึงเข้าสิไป
ว่าไอ้เสียงเอิบโทรมา
ป้าโทรถามนะไม่หนนะก่อน ป้าบ่เสียบ่ต้องเอิบ
ตายบ่โทรศัพท์อยู่บ้าน
หาข้าเจ้าจับเฮา
เอามาลองจะกันจังได้ก็ได้
บ้านบ้านหัวบึงน่ะมันหลายอีหลี หัวขนาด
แม่นแม่น
เรืออยู่เพราะว่า
แน่คือกันแต่นี่ยังบ่บ่อนบ่ลองบ่ได้ได้นะหั่นน่ะแต่ว่ามันเอาบ่ได้หั่นน่ะ
มันบ่มันอันนั้นแล้ว มันอันนั้นแล้วมันเป็นขาแล้ว เป็นขาแล้ว
มันคือกันนี่ล่ะมันแห่งรุ่นซุ่มนี่นางบ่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 ไป
มันไปแล้ว เออ
น้องนี่น่ะ เป็นเป็นหัวก้อนน้องนั่น เพราะว่าน้ำน้องนี่มีก่อน น้องนั่นน่ะลายแต่ว่ามันอันนั้นคุ้มมัน
พอบลงเขาจะแลนเป็นแลนไป
มันเด็กหกกบกระไรเด้แล้วน่ะ
นี่
นี่อยู่นี่เทิงกบเทิงเขียดขั้นคากเทิง
เจ็ดโง่
เห็ดเหลือง
อันนี้มันเขียนอีเลี้ยงอยู่
ทั้งเขียดเลี้ยง
อืม
นั่น
เกี่ยวผูกกูไว้
เออ
เฮ็ดเลี้ยงเฮ็ดแล้วเฮ้ย
บักน้อยว่องใส่ เดี๋ยวหน้ามันมองเฮาไต่อึงไต่กบมันเด้ เออออกมาอยู่ช่วงบ่แม่นสิได้รายเดือนแล้วบ่ ออกออก
ย่างเป็นด่างบ่ละด่างบ่ย่างเป็นด่างหรอกใจ ย่ายสลอมาเฮ็ด นี่ว่านั่นก็ได้ ย่างเป็นด่าง ขาดได้นะ
กับยายอ๋อมืออีสานว่า
อะ
สิกัดหางก็เห็นว่าเพิ่นฝ่าวเห็นว่า เพิ่นฝ่าวเอาเฮาตองเพิ่นลายเพิ่นฝ่าวเพิ่นบ่ใหญ่บ่อ้วนเพิ่นสิกัดหางล่ะ เอากวนน้ำฮ้อน
แม่เฮาได้เขียดตะผาบได้กินเด้อ คนว่ามันแสบ
มันก็ซ้ำหนกับอ่อนหัวกบพุ่นแหละแต่ว่ามันอ่อนกว่าหัวกบอีกต่างหาก
ซ้ำยกไปหันขึ้น
กินแล้วเขาเลือกออกมาแล้ว
แล้วบางลอยดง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 พุ่นน่ะ
นี่จะแม่เฮาแล้วล่ะโอ้ยอยากได้หน่อยเอามาให้แม่เลย
ขึ้นเลยนะปุ๊บปั๊บปุ๊บ
ลอยลงลังยังดังพุ่น
เอามาเลยเด้อเอามาเลยเด้อเห็นอยู่ใส่แม่เฮาเลยว่า โอ้ยสนุกเขาว่า
ตะกี้ได้กินน้ำมันแม่เฮือนไอ้ที่อื่น เพิ่นว่าหัวกบหัวกบไม่ใช่หัวโป่งคนนั้นเด้ล่อเฮาไปไล่ข่วย อย่ามึงบายหัวกบนำซั่นเด้เฮาก็เยอะว่าซั่นเฮาเป็นเด็กหน่อย ซุ่มหน่อยๆยังอีกเต็ม
กินแต่หน่อไม้มันท้องก็บ่สบาย
อันนี้ขึ้นได้อันหน่อยหลาย
คือหน่อย
เอ้ย
แท้
เถอะดิ
นายเอ้ยพอแม่นกินหน่อไม้ส้ม
มื้อเช้านี่คันแม่นจกคันแม่น
เมื่อคืนกินปน
สูบแล้วค่ะ
จกไปมันบ่อั่นมันบ่เฮือนซุ่มเฮือนโคมยังสิมันแกงอยู่
คอยเอาแยกใส่ขวดไว้นานฟักไปแล้วเขาคอยบ้านฟักน้องใหม่เขากันเงาเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ยเขาไปเมื่อเช้าเนี่ยเขาคือพ่อว่าวันพระเขาก็เลยเศร้า
เอาสองนอสามนออยู่คน
หอนซุปมันหน่อยออก
นี่นาง ฉันอยากเขาไปเอาไผอยาก
เออ บ่ทันเว้าเรื่องหน่อไม้
มันชุ่มหน่อยอ่ะ
อืมว่าแนวอื่น
ไม่ใช่นะว่าผู้หนึงบอกเอามามัน
ไปเอามาปักมันไม่สม ได้อันเต็มทั้งสีละทั้งสีหน่อยละ
บ่ท่านเฮ็ดนะเฮ็ดหน่อยๆ
ตุดุงเอามาสีเทือ
เฮ็ดหน่อยๆ
ตุดุงไปเอาอัน ให้ภาษามาเทือละสีหานอนอยคู่สาเจ้าของแท่งไว้เข้าไป
เขาเอา
กูไปกูก้อนนี้เย็บไปหน้าเขาเอาแล้ว ประมาณนี้
น้องน่ะ สิแหกเขาบุ้งให้ แหกพันได้ถือตาอยู่ คันสิแหกก็ได้ อันผู้บ่แหกพันยืนอยู่ซื่อๆ
ผู้ขอซื้อรถเรียกนัดข่อย เพราะยี่สังบ่ได้ออกมาจะได้ไปแต่เช้าอยู่
เอามองบันนี้คือโตโพโลเพเลอันหวกอันนั้นหลายแท้
มันแน่นเลาะเลาะเนี่ยมันมันปุบปับอยู่เลาะเนี่ยอยู่เลาะข้างทางเนี่ย
ปัดอยู่ในนี่เด้
ฮะเอาแต่เนี่ย บ้าน้องนั่นบ่ลองจากเทีย จกบาทเดียวสิบ่ปุกปักบ่
นี่เก๋นั่นบ่
นี่นี่นี่หันมุมนั่นพ่อพูดพูดมุม
เออนั่นน่ะมัน
มุมแกนั่น
มันมันท่วมเฮาตองน้ำมันไหลลงมาพี่เด้บัดนี้
นี่นะเข้าไปนี่เลย
อืม
มันแล่นลงมาเห็นเฮาตองน้ำ
เอาสิไปเฮ็ดอันพักบุ้งพักกันถือเอาตา
เดี๋ยวจะฝากถือไปสักก่อน เดี๋ยวเอาบาทนี้ก่อน
แมงดาก็มีเอาแมงดาไปเลี้ยงน้ำบาดนี่
อันเดียไข่มันอยู่หมองหันป้าบ่เอามัน
โอ้ย ดุ้งไปละอุ้ยมันบ่มาแล้วป่าด
บ่แพงเอาไว้แถวแนว <laughs> ไปมองได้เนาะ เดี๋ยวเด้อ สิเอามองกลางๆนี่ละ เอาโทรศัพท์ไปไว้ฟังกัน งามหลาย เอากุ้งก็ได้ โอ้ย ไปว่าได้ดอก ไปละ โอ้ย เขาถะเขาถีบ <laughs> อุ้ยออกขาแล้วนะ
เอาขาตัว
ออกขาแล้วเด้อ
ออกขาออกขาออกขา
ออกขาแล้วเด้อ
ตุ๊
ตุดไปห้องเก่าตุดไปอันอันเอามัน
อืม
ดังเลยค่ะ
เมื่อก่อนนี่มันเอาเครื่องน้ำยายไป
มาแล้วจ้ะผลงาน มาแล้ว มือนี้ตัวใหญ่ก็ชูมือได้มือนี้ อันนี้เป็นหกกบ กับกบ กบกบ กบตัวกบ ตัวกบตัวกบสองตัว
ตัวก็มี
ตัวก็มีนี่สองตัว ตัวกบสองตัวแล้วก็หัวกบจ้ะ หัวกบก็สิได้อันบังออนี่แหละ ตัวน้อย ตัวบ่ใหญ่ สิเขาเมื่อแล้วจ้ะ สิไปใส่ตัวบัดนี้ เดี๋ยวมันสิเน่าก่อน